โห
ไร่แตงลูกเบลเลอร์เลย
บอกแล้วว่าแตงเยอะ
แล้วให้เล่นยังไงอ่ะให้ทำยังไงมาเที่ยวทำไม
เอ้าให้ทำยังไง
เออ
ก็เดี๋ยวพี่ยนหนูเตะ หนูยนพี่เตะ
อะไรคือหยด
ยนน่ะยน
โยนหรือเปล่า
เออ
เดี๋ยวหนูโยนแล้วพี่เตะดีกว่าเอาลูกนี้นะ
เออ เออเอามามา
อันนี้อันนี้อ่ะรับนะ อ่ะลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้อ่ะรับอ่ะลูกนี้ลูกนี้ รับอ่ะลูกนี้ รับ
เอาเอา
เดี๋ยว
อีเวนเตะใส่กันเองแล้วไปเตะใส่เขาทำไมน่ะ
สนุกกว่า
เตะไปทางอื่นสิ
เออหนูก็เลี่ยงสิ
อ่ะเตะเตะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นเรื่องแล้วเดี๋ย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 วไอ้หนูไอ้หนู
อ่ะรับ เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ประทานโทษนะครับ น้องสาว นี่
ทำไมคะ
เราโตแล้วนะเป็นถึงพ่อคนแล้วทำไมไม่ห้ามลูก
พ่อมึงสิ
พ่ออะไรเหรอเขาเป็นผู้หญิงจ้ะ
จะเป็นพี่สาว
โอ้โหนั่นผมเหรอน่ะ
ค่ะ
โอ้โหจิบหายเหมือนหมอยข้าวโพด
นั่งไม่เปรียบ
พูดจาน่าเกลียด
หนู
ทำไมห้ามทำไม
ไล่แตงนะเขามีเจ้าของ หนูมากระทืบหนูมาเตะ มันไม่ได้นะลูก
มีเจ้าของ
พี่เป็นเจ้าของ
โอ้โหพี่
โอ้โห
พี่หน้าแก่กับพ่อเราอีก
พี่ เพราะ พี่เป็นเจ้าของนะไม่อยากทะเลาะอะไรกันมากมายจ่ายตังค์มาแล้วกันเอาคิดกันสามพันจบไป
โอ้โห
เออ
โลภมากนี่
ตั้งสามพัน
ฉันไม่มีเงินมาหรอกจะมาเที่ยวไร่แตงจะเอาเงินมาทำไม
ไม่ได้นะลูกใกล้แตงเขาเสียหายหนูมาทุบมาตีไล่แตงเขาเขาเห็นเขาก็ต้องมีจิตมีใจเสียใจเป็นธรรมดาทำไมเองไม่มีความรับผิดชอบล่ะลูก
นี่มึงเป็นอะไรกันหนังลุงเสงี่ยมน้อยเนี่ย
ไอ้หนูเอางี้ละกันเองไม่มีตังค์
ไม่มีเงิน
ไม่เป็นไรลูกรอลุงตรงนี้เดี๋ยวลุงมา
ไปไหน
ไปไหน
ตำรวจตำรวจตำรวจ
เรียกมาทำไม ไอ้เหี้ยโผยหวยเต็มกระเป๋า
เล่นหวยเหรอจ๊ะ
อย่าเรียกตำรวจก็ไม่ถูกกับตำรวจ
ใจเย็นๆสิจ๊ะลุง
ในเมื่อคุยกันดีๆไม่รู้เรื่องลุงนะคนคุยง่ายแต่ว่าไอ้หนูก็ต้องคุยกับลุงดีๆ
เนี่ยกูว่ามึงคุยยากตรงท่ามึงนี่เนี่ย
ลุง ลุงใจเย็นๆก่อนนะ
ทำไมล่ะลูก
ฉันไม่มีเงินมามีวิธีอื่นไหมคะ
วิธีอื่นเหรอไอ้ลุงก็คนแก่แล้วตัดสินใจอะไรไปมันจะดูไม่ดีเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ถ้ามึงว่าไงมึงว่ามาเดี๋ยวกูจะปรับมึงให้มึงจะปรับเท่าไหร่มึงว่ากูมา มา ยังไง
อะไรอะไรอ่ะ
มึงเหมือนช้างตกมันว่ะ บ้าคนดูคำ เอางี้มาสองคน
ค่ะ
ตัดปัญหาไป ขอสองทีจบเลย
ยี น่าเกลียด
ไม่น่าเกลียดหรอกจ้ะ
ขยะแขยง
ไม่แยง
บ้าไง
ไม่แยงทำไมเอาแอลกอฮอล์ล้างออกได้นะพี่ทำได้
เคยไง
ล้างแก้ม หมายถึงว่าให้หนูสองคนมาสองคนคือสองทีคือหอมแก้มสองที
อ๋อ อ๋อ
ไม่คิดอะไรอย่างนั้นแล้ว
หอมแก้มหรอ
เออ
เอ้ย ถ้าหนูหอมลุงอะหนูอายแย่เลยเอาเอาไม่เอาให้หนูหอมลุงดีกว่า
หนูพูดกับลุงหรือเปล่าลูก
หนูเบอร์หนูเบอร์
หนูตื่นเช้าเหรอลูก
ใช่จ้ะ
เออ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะให้หนูหอมลุงดีกว่า
แล้วลุงหอมหนูไม่ได้เหรอ
ไม่เอา
เอ๊ะ
ลุงอยากจะเอาปากไปไปสัมผัสริมฝีแก้มของหนู
อย่า
พี่อยากไอพี่อยากจะได้เหมือนแน็กกี้เขาบ้างอ่ะ
หนูนี่มันหนู หนูหนู
จูบได้
ทำไมอ่ะ
หนังกระพ้าจะหลุดไหมลูก
กูไม่ใช่เนื้อเปื่อย
ลุงอย่าเรื่องมากได้ไหมไม่งั้นไม่ให้นะ
อ้าวได้ได้หอมลุง
หลับตาแล้วนั่งลง
หลับตามันก็ไม่เห็นดิลูกลุงขอลืมตาได้ไหมลุงจะจดจำภาพทั้งหมดไว้แล้วลุงจะเอาเก็บไว้มโนเวลาอยู่บ้านคนเดียว
ไอ้เหี้ย
ไม่เอาหนูอายลุงหลับตาแล้วนั่งลง
ไอ้เหี้ย มันจะมันจะจำข้อมูลไปลงกับข้อมือ
ไม่ได้แล้วลูก
หลับตา
วายจะได้จังนานๆจะได้ เออไม่มีข้อมูลเป็นคลิปได้ไหมลูกลุงขอเป็นคลิป
หนูมีเต็มเลย
อะไรนะ
หนูมีเต็มเลยคลิปหนูเอง
โอ้ไม่ต้องดูของมึงหรอกของมึงที่อัดไว้กับมึงของกูนั่นแหละ อ่ะหอมลุง
หลับตา นับหนึ่งสองสามรับเลยค่ะ
อะไรลูกทำอะไรลูก หนูทำอะไรลูก
ลุงหนูตบลุงนะ
ทำอะไรลูก
หนูตบลุง
แล้วมาตบลุงทำไม
เอ้า
ทำไมไม่จูบลุงล่ะลูกอ้าวไหนนัดกันไว้ว่าจะจูบกันไงแล้วมาตบลุงทำไมลุงไปทำอะไรให้หนู
ลุงหนูวูบเลยนะเมื่อกี้
จะวืดทำไมลูกนี่พอตื่นเช้าแล้วหนูก็เบลอร์ให้ลูก
เขาเขา เขาจูบ
เล่นกันไปลูกคนดูกำลังนั่งอยู่จะมาหาต่อแล้วเล่นอะไรก็ได้ลูกสเปะสปะไป
อ่ะหาต่อแล้วเหรอ
หาแล้ว
เลิกเถอะงั้นน่ะ
เทียบแล้วไม่ได้เอาใหม่ลูกถือว่าเมื่อกี้ไม่ได้ทำ
ตบหนูจะนับแล้วนะ
แม่ หนูตาแดงเหมือนเคืองลุง
หนูง่วง
อ๋อ
หนึ่ง สองสาม ถ้าอยากแก้แค้นฉัน ให้เป็นให้หลาน
ไอ้หนู
ฉันแก้สอนหลานสาวลุงทุกตึกจับเอาไว้
ไอ้หนู ตบลุงทำไม ลุงไปทำอะไรเอง จะกลับบ้านไปหาไอ้เสือ
เดี๋ยว มึงยังไม่ได้ปรับกูเลยนะ
ใคร
หนู
ใครขอมึงลูก
สอง
ว้าย เครียด
ไล่แตง
เบื่อจริง
ให้เสือกเฝ้าทำไมเป็นงี้วะ นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไร
จดหมายใครที่ส่งถึงเธอ
เฮ้ย หยุด
หยุดตรงนี้ที่เธอ
พอ
พอทีนะคุณ กะ
โอ้
โอ้นานานา โอ้นานานา โอ้นานาโอ้นานาโอ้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 
เฮ้ย โอ้
โอ้นานานาโอ้การดากลับมาหาพี่เถิด อย่าเจริญ
เฮ้ยโอ้ โอ้แล้วพักแตงโม
อ่ะโอ้แล้วอ้าวไปเป็นโจ๊กเองไปเฮีย หัวดีจริง
ใครเหยียบไล่แตงของไอ้หลาน
ที่มันเกิดเรื่องใหญ่ซะแล้ว
แม่สั่งมาให้ดูแลไร่แตงทำไมลุงเป็นอย่างนี้
เกิดเรื่องใหญ่ซะแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ มีผู้หญิงสองคนที่มาที่ไร่แต่ของเรา
ไปรับรางวัลก่อน
ใครไม่ใช่เขาเอามากินเองหรือเปล่า ไอ้เหี้ยให้กูเดินเพ่นพ่านมึงแล้วก็หาว่ากูดี มีผู้หญิงสองคนมาที่ไร่แต่งของเรา
เออ
ทำไร่แต่งเราเสียหาย
เออ
กูหอมมันหอมสองทีไม่ให้กูหอมอีกคนนึงตบมาที่ใบหน้าของกูจิกกระบาลกูข่วนหูกูอีกคนนึงให้กูหอมลูกกระโปรงมัน
เออ ฮะ มันเป็นผู้หญิงเนี่ยมันมีลูก
กระโปรง
มันมีเหรอ
มันมี มันบอกมันชื่อเกสรหลานไอ้เสกสรรกับไอ้เสกศึก
นี่มันเราที่แล้วเหรอ
มันไม่ลาวเลิกลาวี
ต้องไปจับ
เฮ้ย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  เขาเป็นผู้หญิง มึงไปสีเขาอย่างนั้นยังไงล่ะ เออไอ้ห่าทำดีๆเฮ้ยเฮ้ย เอาไม่สีเข้าไปล่ะ
ไม่สีไม่ชอบ
สีเข้าไปสิ
มีปัญหาอะไรไม่ทราบ
เนี่ย
ประทานโทษครับ
คนเนี้ยแหละ
คุณเกสรกับคุณอะไรนะชื่ออะไร
เกษตร
คุณเกษตร
คุณมาเหยียบไร่แตงผมเสียหายเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบนะครับไร่แตงมีเจ้าของเจ้าของลงทุนนี่ไร่แตงผมดีเพราะว่าปุ๋ยรุ่งอรุณ
นี่
แต่คุณมาทำเสียหายแบบนี้ ชดใช้มาครับ
ชดใช้ ชดใช้อะไรเงินฉันไม่มีมาหรอก
ชดใช้เป็นหัวใจคุณก็ได้ครับ
เฮ้ย
ระหว่างจมูก
โอ้ยเฮีย มึงเป็นอะไรของมึงจะโวกเวกโวยวายนะ
กูจะแบบว่าระหว่างจมูกกับมือผู้ชมจะถือข้างไหนมาลองดูกันก็ได้จะเลือกข้างไหนก็ละนั่น
เรา ร้องเลิกเลยดีกว่าถ้ามึงร้องขนาดนี้ รอให้ระนาดเขาขึ้นก่อน
เนี่ยขาดยาเหรอจ๊ะ
ขาดจ้ะเพราะว่าเมื่อเย็นฉันดูดเองคนเดียวสองเม็ดเลย
ยาอะไร
ยาประสาท
ยาประสาท ขาดไม่ได้แต่แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้มากกว่านั้น
ประสาท คืออะไร
คือยาใจจากนางเอกคนนี้
ไอ้ชน
ฉันก็ขาด ขาดยาประสาท
ไม่ได้
ฉันก็ขาดยาประสาท
พยาประสาท
จ้ะ
ประสาทอะไร
ประสาทนอนเล่น ว้าเบา
ไอ้เหี้ยเขาเลิก
ไม่ชดใช้ใช่ไหมครับ
ไม่
งั้นเจอกัน
เจอกันสิ
รู้จักฉันน้อยไปแล้ว
เมื่อกี้ขนาดกูรู้ว่าจะตบนะมันยังตบกูเลย
ระหว่างจมูกกับมือ ผู้ชมจะถือข้างใน
ปกติด้วย
ระหว่างฝ่ายหญิง หรือฝ่ายชาย จะถือข้างใน ก็แล้วนั้น เดี๋ยวฉันจะจูบ
เดี๋ยวฉันจะตบตบตบ
จะจูบเสียให้ลมไม่ทัน
ดูตาดูดูดูตา คนตาคนตา โอ้ย
หมดกัน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้กูขอไปตัวนี้นะ เดี๋ยวกูจะไปเอา
อย่าเพิ่ง นี่ไงกูเนี่ยชุดคู่ส่วนมึงเห็นคนนู้น
โอ๊ย
จัดให้เลยจับจับเออ
จริงเหรอ
มันล็อกเลยอ่ะ
ทำไมไม่สู้เขาเรา
ไม่ไหว
วาย
กล้าจูบเหรอ
มันไม่มีแรงหรอกมันตื่นเช้า
คนตาตกเลยกล้าจูบก็กล้าตบ
เฮ้ย โอ้โห
นี่นี่
อย่าลงทั้งยืนลุกก่อนโอ้โหเก่งเก่งเก่งเลยเก่งเก่ง
แหมกลางเส้นไง
นี่ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มึงจะไป เก่งแต่ตัวขาไม่ต้องเก่งขามันจะเก่งเฉพาะเวลาทำอย่างอื่น ตบหน้าเนี่ยเก่งเฉพาะตัวเออ
เฮ้ยกล้าจูบก็กล้าตบ
อยู่ได้แล้ว